สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เก้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมาแถลงการนะครับนะหลังจากที่ทหารไทยเดินลาดตระเวนแล้วเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บถึงสามนายนะครับนะเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับอาจทำให้สังคมทั้งในประเทศและต่างประเทศเห็นได้ชัดว่าการใช้อาวุธต่อกันในพื้นที่ชายแดนยังคงมีอยู่ในลักษณะการซ่อนรูปนะครับและเป็นการฝ่าฝืนอนุสัญญาออตตาวาของฝ่ายกัมพูชาอย่างชัดเจนนะครับสอดคล้องกับนะครับการเข้าเคลียร์พื้นที่บริเวณภูมะเขือที่เคยเป็นที่ตั้งมั่นของกัมพูชานะครับพบทุ่นระเบิดสังหารชนิด PMN สอง นะครับ สิบแปด ทุ่น สิบหก ทุ่นอยู่ในกระสอบนะครับ สอง ทุ่นวางอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับนะถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญต่อมาตรการหยุดยิงนะครับและการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีที่ผ่านมานะครับผมกัมพูชาเป็นฝ่ายริเริ่มใช้อาวุธก่อนนะครับด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนครับผมขอบคุณครับ